ตั้งแต่อัลบั้มแรกขอดูมือไหมครับ
ว้าว
ขอเสียงรุ่น บีไฟว์
โอ
หน่อยครับ
้
มีแค่นี้เองเหรอ
ทำไมหน้ายังดูเด็กกันอยู่เลยอะ ช่วงนี้เอ่อนวัตกรรมมัน
I don't recover
หัตถการต่างๆเนอะ
work มาก เมื่อสักครู่นี้พวกเราได้รับเกียรติร้องใน part ที่เรียกว่าช่วย tribute ให้กับวง Pause นะฮะส่วนตัว บี ไฟว์ ก็ดีใจที่ในอัลบั้มชุดแรกของพวกเราก็มีโอกาสได้นำเพลงที่ว่างมาร้อง รวมถึงเพลงยื้อเมื่อสักครู่
ใช่ วันนี้เรามีหนึ่งเพลงที่อยากให้ บี ไฟว์ ร้องในวันนี้ครับผมอ่าเป็นเพลงที่เราร้องด้วยกันตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันครับ
อีกแล้วเหรอฮะ
ใช่ครับ
ทุกคอนเสิร์ตเลยนะฮะ
วันแรกเราร้องกันหลายเพลงมากเลยนะคุณโต
ใช่แต่
เบื่อเบื่อกันไหมฮะร้องเพลงเดิมๆ
แต่เท่าที่จำได้นะวันแรกที่เจอกับโตเอ่อเอ่อ I speak English tonight I don't speak
เนี่ยเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่ผม control อะไรไม่ได้เลยครับที่สุดแล้วในคอนเสิร์ต
Hi, what's your name?
แล้วโตชอบ control ด้วยนะ ฮะ
You from Australia?
ช่วงนี้ฮะ
Oh อะไรเงี้ยจะเป็นแบบ feel นั้น
อ่ะแต่ไม่เป็นไรแต่ว่าเพลงนี้นอกจากจะให้ บี ไฟว์ร้องแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก่อนทำไมคือตัด feel อย่างเงี้ย
อ่ะทำไมอ่ะอ่ะก็อยากจะเข้าเพลงไม่ใช่เหรอ
เขากำลังอยากจะฟังต่ออ่ะแล้วยังไงต่อคะอะไรอย่างงี้
อ๋อ ไม่ไม่แต่ว่าตัดมาที่คุณคิวร้องแจ๊สเหรอครับ
อันนั้นอันนั้นผมทักคุณ
เออก็ทักทักกัน
ไม่แต่แต่เลวสุดเลยคือเบนเบนทักโตครั้งแรกอะเล่าสิ
เดี๋ยวก่อนสิพ่อเขามาด้วย
อ๋อเหรอ
ไม่ต้องเล่น
ไม่เล่นนะไม่เล่น
วันนี้ไม่ต้องเล่นก็ได้ เมื่อสักครู่เพิ่งจะไหว้พ่ออยู่หลังเวทีอยู่
ดูว่าร้องได้ไหมครับ
ได้ลองดูครับ
เข้าเพลงได้ยังโอเค
เอาสิถ้าอยากจะเข้าไม่อยากคุยกับเพื่อนเลยเหรอ
นี่คือโชว์ได้
อะไรอะโตสรุปเราไม่ใช่เพื่อนเหรอ
เพื่อน เพื่อนนั่งรอมา สามสี่ ชั่วโมงไม่คิดจะคุยอะไรกันเลยเหรอจะเข้าเพลงอย่างเดียวเลย
คุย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 
แซงว่าสักหน่อยก็ไม่ได้เหรอโต
ร้องเพลงด้วยกันนี่
อ่ะ
เจนนี่โตมาด้วยกัน
นี่คุยแล้วเหรอ
อะไรอ่ะ
บางทีก็แบบอยากจะแบบเออรู้แบบอะไรที่ลึกลึกซึ้งมากกว่าที่เขาเห็นในสื่ออย่างวันนี้
ครับ
ผมผมมองด้านข้างนี่
เห็น
ชุดฟิตมากเลยนะ
เออมันมีสัดส่วนความเว้าความโค้งนะแต่มาเรียบังกูมากเลยเนี่ยตอนนี้คือเต็มมากพยายามจะเอ๊ะหน้าก็แล้วเหรอ
ส่วนคือความรักของโคที่ไม่ใช่ของโต
วันวันนี้โรเซ่นี่พีคมากเลยนะวันนี้โรเซ่ top form มากตั้งแต่เดี๋ยวโดนกัดหนังหัวมาเนี่ย
สติได้เปิดโลกไปเลยเนี่ยอ่ะเข้าเพลงก็ได้แหม
เข้าเพลงเข้าเพลงเข้าเพลงครับร้องเพลงนี้กันครับเชื่อว่ายังจำได้และนี่คือเสียงเสียงเพลงที่มาจากใจเธอจะอยู่ที่ไหนขอจงได้รับรู้หากเธอมีทุกข์ร้อนใดตอนที่ฉันไม่อยู่ อยากให้เธอรู้ว่ายังมีฉันยืนอยู่ข้างเธอ
พร้อมกัน
จะยืนอยู่ตรงนี้จะรอเธอตรงนี้เพื่อเธอคนเดียว ไม่ว่าทางจะคดเคี้ยวทางจะลดเลี้ยวเท่าไร จะนานสักเพียงไหนยาวนานสักเพียงไหนจะนานนานเท่าไร จะคงเก็บเธอไว้จะเก็บเธออยู่ในใจเสมอ